โรงเรียนลาดบัวหลวงไพโรจน์วิทยา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาพระนครศรีอยุธยา ขอนำเสนอนวัตกรรมคนดี วิถีเด็กไทยน้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษาในหลวงรัชกาลที่ 10 สู่การปฏิบัติ คนดีโมเดลขับเคลื่อนคุณธรรมนำชีวิตพหุวัฒนธรรม โรงเรียนได้ตระหนักถึงความสำคัญของยุทธศาสตร์ชาติ ด้านการพัฒนาและเสริมสร้างทรัพยากรมนุษย์ โดยเฉพาะแผนแม่บทภายใต้ยุทธศาสตร์ชาติ ประเด็นการพัฒนาการเรียนรู้ที่ตอบสนองต่อการเปลี่ยนแปลงในศตวรรษที่ 21 จึงได้น้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษาในหลวงรัชกาลที่ 10 สู่การปฏิบัติของนักเรียนทุกคน โดยออกแบบนวัตกรรมเพื่อพัฒนานักเรียน ให้เป็นการสร้างคนดีแก่บ้านเมือง ผ่านกิจกรรมคนดีโมเดล ซึ่งมีกระบวนการขั้นตอนดังนี้ ขั้นวางแผนและการสร้างความตระหนัก เป็นการกระตุ้นให้นักเรียนครู บุคลากร ผู้ปกครองชุมชน เกิดความรู้ความเข้าใจในพระบรมราโชบายด้านการศึกษานำไปสู่การปฏิบัติที่ยั่งยืน ขั้นดำเนินการและการขับเคลื่อนนวัตกรรม นักเรียนทุกคนได้ร่วมมือกันขับเคลื่อนนวัตกรรมคนดีโมเดล เพื่อสร้างคนดีให้กับบ้านเมืองดังนี้ K Knowledge การบริหารด้วยองค์ความรู้ มีการวางรากฐานแนวคิดการบริหารโรงเรียน ท่ามกลางสังคมพหุวัฒนธรรม สามารถประสานองค์ความรู้เข้าด้วยกัน ให้นักเรียนประพฤติปฏิบัติตนตามหลักการของศาสนาและอยู่ร่วมกันได้อย่างมีความสุข O Option มีการจัดกิจกรรมที่หลากหลาย เหมาะสมกับสังคมพหุวัฒนธรรม ควบคู่กันไปสองศาสนา เช่น กิจกรรมค่ายพุทธบุตร ค่ายจริยธรรมอิสลาม กิจกรรมวันวิสาขบูชา วันเข้าพรรษา วันตรุษอีดิลฟิตรี และวันตรุษอีดิลอัฎฮา และกิจกรรมเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์ที่นักเรียนทุกคนเข้าร่วมกิจกรรมด้วยความเคารพและจงรักภักดี N Network สัมพันธ์ภาคีเครือข่าย โรงเรียนมีการประชุมปรึกษาหารือทั้งบวร บ้าน วัด โรงเรียน และบรม บ้าน โรงเรียน มัสยิด เพื่อให้การดำเนินงานเกิดประสิทธิภาพและประสิทธิผล และเกิดประโยชน์สูงสุดต่อนักเรียนชุมชน และสังคม D Development หลากหลายวิธีการพัฒนา มีการพัฒนาคุณภาพการศึกษาควบคู่กับคุณธรรมนำชีวิต โดยจัดการเรียนการสอนตามหลักสูตรอิงสมรรถนะ ตามจุดเน้นของสถานศึกษา สร้างกิจกรรมที่เน้นการลงมือปฏิบัติ Active Learning คู่กับบอร์ดเกมทางการศึกษา และการเรียนแบบโครงงานเป็นฐาน โดยนักเรียนทุกคนทำโครงงาน 1 ห้องเรียน 1 โครงงานคุณธรรม E Evaluation นานาวิธีการประเมิน มีการวัดผลประเมินผลที่หลากหลาย โดยมีระบบควบคุมคุณภาพ PDCA เป็นหลักในการดำเนินงาน E Ethic นำคนด้วยคุณธรรม โรงเรียนเน้นส่งเสริมกิจกรรมที่ปลูกฝังระเบียบวินัย เพื่อให้สอดคล้องและเป็นไปตามคุณธรรมเป้าหมายของโรงเรียน คือมีวินัยพอเพียงจิตอาสา ขั้นกำกับติดตาม เปิดโอกาสให้ทุกฝ่ายมีส่วนร่วมในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ของครูและนักเรียน เสนอแนะแนวทางในการพัฒนากิจกรรมการเรียนรู้ต่อไป ขั้นสรุปผลและเผยแพร่ มีการประเมินวิเคราะห์ผลการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ของครูและนักเรียน เพื่อสรุปผลและนำเสนอผลการดำเนินงานของสถานศึกษาต่อสาธารณชน สิ่งที่ค้นพบจากการนำนวัตกรรมไปใช้ นักเรียนเกิดการเรียนรู้อย่างมีคุณภาพ เป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์ทั้งร่างกายจิตใจสติปัญญา มีความรู้คู่คุณธรรม เพราะน้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษาในหลวงรัชกาลที่ 10 มาปฏิบัติอย่างยั่งยืน ตามรอยพระยุคลบาทอย่างเป็นรูปธรรมทั้ง 4 ด้าน เห็นผลสำเร็จเชิงประจักษ์ ส่งผลให้โรงเรียนได้รับรางวัลจากการใช้นวัตกรรมคนดีโมเดลดังนี้ โรงเรียนได้รับรางวัลระดับดีเยี่ยม ระดับประเทศโครงงานคุณธรรมเฉลิมพระเกียรติเยาวชนไทยทำดีถวายในหลวงปีที่ 18 จากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน โรงเรียนได้รับรางวัลคุณธรรมสพฐระดับ 3 ดาว รางวัลระดับเงินสถานศึกษาปลอดยาเสพติดและอบายมุข รางวัลระดับดี ระดับประเทศ ผลงานสื่อสร้างสรรค์โครงการ โรงเรียนวิถีพุทธ ด้านผู้บริหารได้รับรางวัลดีเยี่ยมระดับประเทศที่ปรึกษาโครงงานคุณธรรมเฉลิมพระเกียรติเยาวชนไทยทำดีถวายในหลวงปีที่ 18 รางวัลระดับดีมากการสนับสนุนการจัดการเรียนการสอนรูปแบบเชิงรุก Active Learning โล่รางวัลผู้บริหารสถานศึกษาดีเด่น ด้านครู นายนฤทธิ์ มาลิสอนได้รับรางวัลครูดีเด่นระดับประเทศ จากสมาคมการศึกษาขั้นพื้นฐานแห่งประเทศไทย และครูกลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม ได้รับรางวัลดีเยี่ยมระดับประเทศที่ปรึกษาโครงงานคุณธรรมเฉลิมพระเกียรติเยาวชนไทยทำดีถวายในหลวง ปีที่ 18 ด้านนักเรียน นางสาวจินพิสุทธิ์ไพโรจน์ได้รับการคัดเลือกให้เป็นนักเรียนทุนการศึกษาพระราชทานสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร ประจำปีการศึกษา 2566 นักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย ได้รับรางวัลดีเยี่ยมระดับประเทศโครงงานคุณธรรมเฉลิมพระเกียรติเยาวชนไทยทำดีถวายในหลวงปีที่ 18 นักเรียนได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งการแข่งขันตอบปัญหาด้านศาสนา จากมหาวิทยาลัยราชภัฏพระนครศรีอยุธยา นักเรียน ครู และผู้บริหารโรงเรียนลาดบัวหลวงไพโรจน์วิทยาทุกคน จะสืบสานรักษาและต่อยอดพระราชปณิธานอันแน่วแน่ แห่งพระบรมราโชบายด้านการศึก